สวัสดีค่ะหมอทิพย์ปราณิชานะคะ พบกันอีกเช่นเคยในช่องทาง YouTube ของเรานะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้ก็ถึงคิวผู้ที่เกิดวันพุธนะ ห่างหายไปหลายวันนะคะเนาะ คลิปแรกก็จะเป็นคนที่เกิดวันจันทร์วันอังคารคลิปนี้ จะเป็นดวงของคนที่เกิดวันพุธนะคะเพื่อนๆเนาะ สำหรับปี 2566 นะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันพุธนะคะดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรนะต้องบอกว่าแม่หมอนะคะเขาแบ่งวันพุธนะจะมีพุธกลางวันพุธกลางคืนนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวันก็จะอยู่ในช่วงของเวลา 6 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะและพุธกลางคืนก็คือหลังจาก 6 นาฬิกาเป็นต้นไปถึง ตี 5:59 นาทีถือว่าคุณเป็นคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะเพื่อนๆเนาะสำหรับในการเปิดพลังงานหน้าไพ่นะคลิปนี้นะคะนะต้อง อธิบายให้ฟังก่อนนะคะว่า คนวันพุธกลางวันนะพลังงานของคุณเนี่ยบางครั้งอาจจะ กำพร้าบิดามารดาตั้งแต่ในวัยเด็กหรือบางท่านไม่ได้อยู่กับบิดามารดาตั้งแต่ในวัยเด็กเนาะหรือจำเป็นต้องอยู่ ในลักษณะของสมณะชีพราหมณ์จะดีนะคะ ดวงสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะคุณเป็นคนทำบุญใครไม่ขึ้น แล้วคบคนให้คบคนที่อายุมากกว่าหรือสูงสักกว่าจึงจะดีนะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ อารีอารอบนะหรือเป็นคนใจดีแต่ว่าอาจจะมีโมโหร้ายบ้างคนที่เกิดวันพุธนะคะแต่ว่าใจนักเลงนะชอบการผจญภัย ถ้าโกรธเคืองใครเขาเรียกว่าอาฆาตพยาบาทแรงนะคะนะเป็นคนพูดตรงไปตรงมาชนิดขวานผ่าซากทีเดียวคนวันพุธกลางวันนะคะนะแล้วก็ชีวิตของคุณเนี่ย อาจจะต้องเดือดร้อนหรือลำบากหลายครั้ง และตั้งตัวได้ในภายหลังนะคะเขาเรียกว่าชีวิตล้มลุกคลุกคลานนะ แล้วก็บั้นปลายชีวิตจึงจะดีนะคนที่เป็นวันคู่ร้างของคุณนะเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะนะบางทีอาจจะอยู่ด้วยกันไม่ได้เนาะแต่ว่าถ้าวันเข้ากันไม่ได้แต่ว่าปี หรือธาตุเนี่ยมันพอเข้ากันได้ก็จะสามารถอยู่ด้วยกันได้นะคะ ส่วนวันคู่ครองของคนที่เกิดวันพุธเป็นคนวันเสาร์จึงจะดีนะอาชีพที่ถูกโฉลกก็คือราชการประชาสัมพันธ์นะคะครูบาอาจารย์ได้นะคะ นะเกี่ยวกับธนาคารโทรศัพท์สิ่งพิมพ์ได้หมดส่วนคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะ ชะตาของคุณเนี่ย จะเหนื่อยหนักหนาสาหัสกว่าคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะเพราะมันตกพลังงานพระราหูนะคะโดยตรงนะทีนี้พลังงานพระราหูเนี่ย นำพาให้คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะดวงชะตาชีวิตของคุณเนี่ย ให้มันสร้างทำความดีตลอดนะแล้วก็ ดวงของคุณเนี่ยจากเคราะห์ร้ายมันก็จะเบาบางลงนะเพราะคนที่เกิดวันพุธกลางคืนชะตามักอาภัพนะทำการสิ่งใดเนี่ยจะมีปัญหาอุปสรรคขัดขวางตลอดเพื่อนๆนะคะนะ แล้วก็ ด้วยความที่คุณเป็นคนใจนักเลงนะกล้าได้กล้าเสีย แล้วก็ บางทีเชื่อคนง่ายต้องบอกแบบนั้นนะคะเนาะแล้วทีนี้มันมีในเรื่องของความรักด้วย คนวันพุธกลางคืนส่วนมากจะอาภัพรักนะคะแม่หมอต้องบอกเนาะแล้วก็อยู่สภาวะ ขี้หึงขี้หวงนะคะประมาณนี้แล้วทำให้เกิดทุกข์เกี่ยวกับเรื่องของความรักอยู่บ่อยๆนะคะ วันคู่ร้างของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเป็นชาววันพฤหัสนะคะเพื่อนเนาะส่วนวันคู่ครองคือชาววันอังคารนะ อาชีพนะคนวันพุธกลางคืนน่ะถ้าอาชีพที่ถูกโฉลกต้องบอกว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคลับบาร์คาเฟ่บ่อนนะคะหรือภัตตาคารอาหารจึงจะดีทำงานเกี่ยวกับพลังงานสีเทาจึงจะดีนะคะคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะแม่หมอขออนุญาตนะคะองค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนๆชาววันพุธกลางวันกลางคืนทั้งหลายนะคะนะดูซิว่านะปีพุทธศักราช 2566 ดวงชะตา ของคุณโดยรวมจะเป็นเช่นไรนะพลังงานหน้าไพ่อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดกับใครเลยก็ได้นะเป็นแรงจิตอธิษฐานของคุณส่งผ่านการอ่านพลังงานหน้าไพ่ของแม่หมอเท่านั้นนะคะเพื่อนๆเนาะ ขอดู energy โดยรวมของคุณก่อนนะเป็นเช่นไรนะคะใบแรกนะ คุณได้ไพ่ของ Five of Cup 5 ถ้วยนะคะ ตามด้วย Four of Wands 4 ไม้เท้านะ แล้วก็ The Chariot นะคะมีเสียงของไก่ขันตามธรรมชาตินะคะวันนี้แม่หมออัดคลิปเช้านะคะเพื่อนๆเนาะเป็นเช้าวันพระด้วยนะคะวันนี้เนาะ Queen of Swords ราชินีผู้ถือดาบ ตามด้วย Three of Cups นะคะ3ถ้วยต้องบอกว่าชาววันพุธนะคะเนาะ ดวงชะตาของคุณนั้น ถ้าใครที่กำลังทุกข์ใจเจ็บปวดใจในเรื่องงานในเรื่องของเงิน หรือในเรื่องของความรัก ต้องบอกว่าอยู่ที่ตัวตนของคุณนะคะชาววันพุธนะ คุณจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งทั้งในเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนะถ้าเป็นความรักมีโอกาสคุณจะได้เจอชาวต่างชาตินะคะนะไพ่ชาริออตนี้หรือคนไทยก็ได้แต่เป็นคนที่อยู่ไกลกับเรามีสภาวะการติดต่อสื่อสารการเดินทางการเปลี่ยนแปลงการยกย้ายนะ แล้วก็ดวงชะตาชีวิตของคุณนั้น ถ้าทุกข์ใจอยู่นะคะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย energy จะดีขึ้นนะคะภายใน 1-3 เดือนนี้มีโอกาสได้รับการเฉลิมฉลองการเปลี่ยนแปลงบางท่านนะคะอาจจะสมรสสมรักถึงขั้นแต่งงานมีงานวิวาห์นะแล้วก็ความมั่นคงเกิดขึ้นสี่ไม้เท้าคำว่าบ้านนะคะความเติมเต็มเกิดขึ้นนะคะเพื่อนๆเนาะดีใจด้วยกับชาววันพุธนะคะชีวิตที่มันอยู่กับความทุกข์ไพ่สำรับนี้เหมือนภาพคน นั่งกอดเข่านะคะทุกข์ใจเจ็บปวดใจนะกังวลใจนะ เหมือนคนที่ลืมความหลังเรื่องเก่าๆไม่ได้จมอยู่กับความทุกข์มาเนิ่นนานนะแล้วอยู่ดีๆเราตัดสินใจลุกขึ้นมานะทำอะไรให้มันสำเร็จทำอะไรให้มันเปลี่ยนแปลงทำให้ชีวิตเราดีขึ้นกล้าคิดกล้าตัดสินใจแล้วสำเร็จแน่นอนนะคะชาววันพุธนะขอดูพลังงาน Energy ต่อไปนะคะชาววันพุธดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไร Energy ต่อไปของคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆชาววันพุธนะ คุณได้ไพ่ของ Seven of Swords นะคะ นะ9ดาบขออภัย7ดาบ Six of Wands 6ไม้เท้านะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วยไพ่ของ Queen of Cup Queen of Cup ราชินีผู้ถือถ้วยแล้วก็ ไพ่ของ The Hermit นะคะเพื่อนๆ ตามด้วย Ten of Swords 10 ดาบต้องบอกว่าชาววันพุธนะคะดวงชะตาชีวิตของคุณนั้นนะถ้าอะไรที่มันเครียดอะไรที่มันทุกข์ใจถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ยคนที่รักกับเราเนี่ยเขาใช้เล่ห์เหลี่ยมนะเขามีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นพูดให้เราฟังไม่หมดหรือตัวตนของเราเนี่ยแหละเป็นคนที่ปิดบังซ่อนเร้นเรื่องบางเรื่องทำให้ความรักเนี่ยจบลงนะคะดวงชะตาชีวิตของคุณเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่คุณต้องกล้านะกล้าที่จะติดต่อสื่อสารกล้าที่จะเดินทางกล้าที่จะตัดสินใจทำอะไรให้มันถูกต้องในเรื่องของความรักถ้าที่ผ่านมาเนี่ย เรารักใครสักคนหนึ่งแล้วเราไม่เปิดเผยเราช้าไปนะเราใช้เล่ห์เหลี่ยมกับเขานะทีนี้สถานการณ์เนี้ย เกิดสถานการณ์ที่ว่านะ เราไปหลงรักเขาเพื่อนๆนะคะสถานการณ์ที่เราเนี่ย ยังลืมเขาไม่ได้ แล้วสร้างความทุกข์ใจความเจ็บปวดใจนะถูกทิ่มแทงถึง10ดาบนะคะเนาะแล้วก็ยังถือเขาไว้ในมือยังรักเขาอยู่ สถานการณ์นี้อาจจะเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งเราก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะแต่ด้วยทีนี้เราเป็นคนที่ เหมือนเรารอคอยบางสิ่งบางอย่าง รอด้วยสีหน้านิ่งเฉยรอด้วยอาการของคนที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ภายในเนี่ยมันทุกข์ใจเจ็บปวดใจไพ่ของ Hermit คุณอยู่กับความเงียบนะคะกอดเก็บความรู้สึกตัวเองอยู่ในโลกส่วนตัวบางท่านนะคะชอบหลบเรียแพ้ใจไปอยู่ในที่ที่เป็นธรรมชาติหรือเป็นคนรักสันโดษชอบความสงบ นะคุณอาจจะมีบ้านหรือรีสอร์ท นะที่พักอาศัยที่มันเงียบสงบก็ได้เมื่อถึงเวลาที่เราทำงานเราก็อยากจะไปพักที่ตรงนั้น นะปล่อยวางจิตใจสักนิดนึงแล้วก็นะคะคุณก็เป็นคนที่เข้าถึงยาก สามารถทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ บทกลบทกวีนะคะ บทนักประพันธ์ดีเจก็ได้งานที่ต้องใช้คำพูดนะงานที่ต้องพบปะผู้คนติดต่อสื่อสารคุณจะมีความสุขในเวลาช่วงนั้นทำงานเต็มที่แต่พอเมื่อหมดเวลาคุณก็อยากจะกลับมาอยู่ในโลกส่วนตัวของคุณแล้วก็คิด ในเรื่องของความทุกข์ความเจ็บปวดบางครั้งไปแอบส่องแอบมองคนรักเก่าแล้วก็ทุกข์ใจคุณก็พยายามที่ไม่อยากไปแอบส่องแอบมองเขาพยายามทำงานนะเพื่อให้ลืมนะคะบางท่านนะคะแม่หมอคิดว่าถ้าคุณเปลี่ยนแปลงนะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จนะคะภายในพลังงาน 1-3 เดือนหรือว่ามันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้หรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะแต่ energy หน้าไพ่ค่อนข้างที่จะดีนะคะชาววันพุธเนาะขอดูบทสรุปให้ชาววันพุธหน่อยนะดวงชะตาชีวิตของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะนะ ไพ่ของ9ถ้วยเกิดขึ้น แล้วก็ Queen of Wands นะคะ1ไม้เท้านะ ราชินีผู้ถือไม้เท้านะคะสำหรับนี้ ตามด้วย The Death ไพ่การตัดจบแต่มันก็เป็นการที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอๆนะคะเพื่อนๆเนาะ Knight of Swords อัศวินถือดาบและก็ใบนี้ Six of Swords 6 ดาบนะแม่หมอคิดว่านะคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักก่อนนะชาววันพุธถ้าคุณเคยตัดจบหรือเลิกลาไปมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่ถ้าเป็นความรักเก่าๆนะคะแต่คุณต้องกล้าตัดสินใจนะ แล้วก็ถ้าใครที่ ชาววันพุธที่คุณเคยเลิกลาหรือถึงขั้นสูญเสียนะคะนะ การตัดจบการเลิกราการสูญเสียการตายจากของคนรักนะเกิดขึ้นคุณจะมีรักใหม่เข้ามานะเป็นคนที่มีความแตกต่างในเรื่องของอายุด้วยก็ได้เป็นคนไกลก็ได้นะคะ แล้วก็ความสำเร็จครั้งนี้อยู่ที่การตัดสินใจของคุณจะเลือกหรือไม่แต่ไพ่3ถ้วยมาแม่หมอคิดว่าจะสำเร็จนะคะในเรื่องของความรักนะถ้าใครที่ยังมีตัวเลือกอยู่นะให้ตัดสินใจนะคะเลือกแล้วจะได้ในสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นเนาะคุณจะมีการเดินทางการติดต่อสื่อสารหาการและประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของความรักในเรื่องของงานในเรื่องของเงินชาววันพุธนะคะดวงชะตาสเต็ปชีวิตของคุณเนี่ยถ้าผ่านความทุกข์ความเจ็บปวดมาเนิ่นนานเหนื่อยหนักหนาสาหัสทั้งในเรื่องงานเรื่องของความรักทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะปีนี้นะแต่คุณต้องกล้าตัดสินใจกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ ด้วยคุณเป็นคนฉลาดเป็นคนเฉียบนะเป็นคนเด็ดเดี่ยวด้วยแม่หมอต้องบอกแบบนี้นะคะความสำเร็จเกิดขึ้นได้แน่นอนอยู่ที่คุณนะคะชาววันพุธนะยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจนะคะสำหรับเพื่อนๆนะขอให้คุณประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะชาววันพุธทั้งหลายเนาะวันนี้แม่หมอก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะนะก็ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของแม่หมอด้วยนะคะนะ คุณจะได้ไม่พลาดรับชมรับฟังคลิปต่างๆที่แม่หมอจัดทำขึ้นนะสำหรับช่องของแม่หมอยัง ไม่ได้ทำการโปรโมทใดๆทั้งสิ้นนะมันอาจจะไม่ค่อยมีใครผ่านเข้ามาเจอคลิปได้บ่อยๆนะคะเนาะ แต่ก็เป็นกำลังใจนะคะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่คอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยทุกท่านแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูดวงเป็นการส่วนตัวผ่านช่องทาง Facebook หรือว่าช่องทาง ID Line ของแม่หมอนะคะขอบคุณมากๆเนาะวันนี้ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ